Damn, what is that, bro?
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน Undertale Adventure นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว กดผิดอีกละ ดัสแซน buff damage A speed A ลบแล้วก็ ระยะ A เลเวล12 กันนะครับ ไอ้จริงผมได้ไปสุ่มโซมาใหม่ ไอ้จริงผมได้โซดีกว่านี้อีกแต่ผมไปสุ่มเพราะ ความโลภใช่ความโลภอยากได้โซมากอยากได้โซดีๆก็เลยนั่นแหละก็เลยได้โซกากกันนี้เราจะมารีวิวดัสแซนกัน งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า อ๋อใช่ก่อนเข้าไปดูในเกมเรามาสอนวิธีหาดัสแซนกันดีกว่า วิธีคุณจะได้รับดัสแซนหนึ่งวิธีแบบอันนี้เร็วสุดแล้ววิธีแรกนั่นคือ นี่ครับ700 Robux เท่ากับดัสแซนง่ายสุดละวิธีสอง ให้คุณนั้น พอคุณเริ่มเกมมาสมมตินะ คุณเริ่มเกมมาปุ๊บให้คุณเดินมาที่คอ แกนกลาง ปุ๊บคุณจะเห็น AFK โหมดให้คุณเข้าไป แบบนี้ ปุ๊บนี่โอกาสได้ในการคุณก็ AFK ไปจนกว่าจะได้ดัสแซนโอกาสได้คือ 0.75 โอกาสได้ในการดัสแซนซึ่งค่อนข้างจะยากพอตัวเลยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับคนที่ออนเกมบ่อย แบบชอบสาย AFK อ่ะก็น่าจะไม่ยากมั้งซึ่งใช่ผมไม่ได้เป็นคนแนวนั้นผมก็เลยนั่นแหละ700 บักเลย แถมมันเป็นช่วง Limited Time ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นช่วง Limit น่าจะหาไม่ได้แล้วถ้าจบ Limited Time ผมอยากให้มัน Evo แบบไปถึง High Level Dust เลยไม่ก็ Dust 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 อะ3ตัว เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเริ่มเกมเลยกันดีกว่า โอเคเริ่มเกมมาละผมจะเลือกเป็นอันนี้กัน Neutral Ending เอ้ย Neutral หรือเปล่าน่าจะอ่านถูกมั้ง เริ่มต้นมาเราต้องวางตัวโจมตีก่อน หรือเปล่าหรือว่าเราเก็บเงินวางดัสแซนเลยดีกว่า เราเก็บเงินวางดัสแซน โอเค ระหว่างรอก็เดินเล่นแล้วมาคุยเกี่ยวกับดัสเทลกันไหมนะ รอดัสแซนเอ้ยวันนี้ควรไม่ใช่คิวแบบนี้ไม่ใช่หรอควรเป็น ฮอตเทียที่อย่างชื่อยาวมากซึ่งผมขี้เกียจ มันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะไอ map อันนั้นอ่ะ map แนวแซนฟันนี่บอลลัดอันที่2อ่ะ ซึ่งผมยังของไม่ตันเลยผมก็เลยไม่เล่นละกันเดี๋ยวค่อยรอรอบหน้าละกันมารีวิวดัสแซนก่อน ดัสแซน อันนี้เราก็รอเงิน เดี๋ยวรอก่อน โอ้ยเพราะใครจะนานพอตัวเลยเสียภาพ หาปุ๊บเอาอันไหนดี เอาลด speed แล้วกันลด speed ลด speed รีบๆหน่อย โอเค วางเลย damage โจมตีเลเวลแรก damage 59.9ระยะการจบความเร็วในการโจมตีก็จะประมาณ 5.9 วิ ระยะ 21 แต่คนเห็นเป็น 4 วิก็เพราะผมกินของ boost เข้าไป อัพขั้นแรก นี่จะประมาณนี้ 700 เอ้ย 71.8อัพไปขั้นเลเวล2นี่ เริ่มมีตัวหลุดละ เราต้องรีบวาง ที่หลอกวิญญาณหลอน โอเค ปึ๊บ damage 79 การโจมตี cooldown ประมาณ 7 เกือบ 3.8 วิ ระยะ 26 อัพขั้นต่อไปเลย ต้องรีบอัพละ ตัวหลุดเยอะมาก อัพ อัพ อัพผีหลอกวิญญาณหลอนก่อน เอา damage อันนี้โอเค รีบ ต้องรีบ ต้องรีบ โอเค อัพขั้นต่อไป damage ก็จะประมาณ ขั้นต่อไปจะไม่ผิด damage ก็จะประมาณ 89 ประมาณ 90 กว่าๆระยะการโจมตีก็จะประมาณสัก 2.4 วิ ไม่เป็นเลยประมาณสัก 4.3.5 วิ เดี๋ยวเราคีย์ของ boost ไปเพราะเรารีบเพราะเมื่อกี้มันน่าจะหลุด ขั้นต่อไปอัพ 1,250 โอเค รอบนี้ไม่ต้องกีของ boost ละ ปล่อยไว้เลยรอบนี้จะดู damage แบบชัดๆเลย ขั้นต่อมา damage 142.3 โจมตี 26 วิ ระยะ 30 34 ข้ามเลย เอาขั้นต่อไป 1,500 โอเค เราจะไม่กีของ boost เราจะรอ ขั้นต่อมาจะโจมตีแอร์ได้แล้ว damage ก็จะประมาณ 284 cooldown 5.2 วิ ระยะ 103.9 วิ อัพขั้นต่อมา damage ก็จะเป็น 370 ระยะความเร็วก็จะประมาณ 5.7 วิเหมือนเดิม ระยะก็จะไกลขึ้น นี่ มีรูปร่าง อ๋อ ลืมให้ดูโมเดล โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าโมเดลมันเหมือนฟรีโมเดลเลยอะ ที่เอาที่ Roblox อะ อัปเกรดตันก็จะประมาณนี้นะครับ damage เท่าเดิมระยะเท่าเดิม เอ้ย damage เท่าเดิมความเร็วเท่าเดิมระยะไกลขึ้น โอเคเราข้ามเลย ดัสแซนจะวางได้สูงสุด2ตัวครับ ข้ามมาเอาของลดราคาก็อันนี้โอเค นี่ เดี๋ยวใส่ตรงนี้เลย อ๋อลืมบอกระดับของดัสแซนไปแล้วระดับของดัสแซนจะอยู่ที่ ultimate ultra rare ระดับตัวละครดัสแซน อยู่ระดับเดียวกันกับทอเรียวซึ่งผมยังสุ่มไม่ได้เลยอ่ะมันยากมากทอเรียวในการสุ่มได้ถ้ามีนี่ต้นเกมดีมาก นี่ชนะแล้วก็ได้ของสุ่มโซเลยพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเก็บไว้เยอะเดี๋ยวค่อยมาสุ่มโซหา determination ของที่ดีที่สุดในเกม หรือไม่ก็ของที่ลองดีที่สุดในเกมอยากได้มากโซแบบสีหลักสีอ่ะที่ไม่ใช่แบบ รูปหน้าตัวละครกับรูปรูนส์ หรือโซบอสก็ได้สอง เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนอกรอบให้เลเวลตันแล้วก็ไปฟาร์มของ โอเคแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย รีวิวดาร์แซนก็มีเพียงแค่นี้แหละ